ในสังคมที่หลายคนมองว่ามันสวยงาม รอยยิ้มของเด็กๆ เสียงหัวเราะ การไปไหนมาไหนด้วยกัน มักจะซ่อนความรู้สึกของใครบางคนไว้ข้างในเสมอ จากการกระทำของใครหลายๆคนเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคนในโรงเรียน คนในครอบครัว เพื่อน คนรอบข้าง ทุกคนต่างมีความ toxic ในตัวเองทั้งนั้น เชื่อว่าทุกคนต่างเคยโดนบูลลี่ แล้วคุณคิดว่าตัวเอง เคยกระทำคนอื่น หรือเคยโดนกระทำเองหรือเปล่า
เราไม่เข้าใจว่าพวกเขาสนุกอะไรกัน
พอมันไม่มั่นใจมันก็เริ่มที่จะไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง
เราเป็นปกติ เราแตกต่างจากคนอื่นยังไง
ตัวเล็กแล้วผิดหรือเปล่า
อยู่ในห้องเพื่อนบางคนก็จะชอบแกล้งดึงผม ชอบพูดว่า
ผมหยิกเจ็บ
เออ ยืม ยืมฝอยขัดหม้อมาขัดหม้อหน่อย ผมหยิกเจ็บไหม อะไรประมาณนี้ ก็มีช่วงหนึ่งที่เข้าห้องน้ำแล้วก็เข้าไปแกล้ง เอาน้ำสาด โดนว่าแรงๆ แบบ เออ เงาะป่า หัวหยิก
เขาก็จะพูดว่า หน้าใหญ่ ตัวใหญ่ไหล่กว้าง ขาใหญ่ แขนใหญ่ เหมือนผู้ชายบ้าง
เพื่อนจะชอบว่าเราช้า ว่าเราเขียนหนังสือช้า
เสร็จยัง
ทำอะไรช้า
เดี๋ยวก็มือชอบกินหรอก
พูดช้า ไม่ทันเพื่อน
ตัวช้าได้ไหม คนอื่นเขารออ่ะ
จะรู้อะไรทีหลังเพื่อน
ช้าตลอดเลย อะไรก็ให้รอ รู้จักทำตัวรีบมั่ง เกรงใจคนอื่นเขามั่ง
ก็โดนล้อว่าเตี้ยบ้าง เด็กน้อยบ้าง เมื่อไหร่จะสูงบ้างอะค่ะ บางทีก็มายืนเทียบความสูงกับเราคือแบบเราไม่สนุกด้วยค่ะ จริงๆก็ตอนนั้นก็ขำมากแต่ข้างในก็คือไม่ตลกอะค่ะ
จากที่ไม่เคยมั่นใจในตัวเองก็ไม่มั่นใจในตัวเองอีกเลย รู้สึกไม่อยากอยู่ในฝูงชนกลุ่มมาก ไม่อยากเจอใคร มันแย่ไปหมดเลย
รู้สึกว่าเราผิดอะไร ก็เราเป็นแบบนี้ เราหน้าตาแบบนี้เราหุ่นแบบนี้ เราผิดมากเลยเหรอ
มันก็รู้สึกว่า ทำไมเขาต้องบูลลี่เรา ทั้งที่เราก็เป็นตัวของเราเองอยู่แล้ว
เรื่องความสูง โดนด่าตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เรียกไอ้เตี้ยบ้าง เมื่อไหร่จะโตบ้าง แต่น่าอายที่สุดคือล้อเราต่อหน้าคนเยอะๆอะค่ะ
จะมีเพื่อนคอยบอกว่า เออไม่เป็นไรสวยจะตายแคร์ทำไม กับคำพูดแค่นั้นเอง เพื่อนจะพูดด้วยดีตลอดเลยสำหรับครอบครัวครอบครัวก็ชมสวยดีทำไมต้องเหมือนคนอื่น ทั้งที่เป็นตัวของตัวเองอ่ะดีสุดแล้ว
ดูหนัง ฟังเพลง หรือไม่ก็ไม่สนใจคำพูดของคนพวกนั้นนะคะ
เขียนบรรยายลงในบันทึกที่เรามี บรรยายให้ตัวของเราเองฟังก็ได้ ไม่ต้องให้ใครฟัง อัดคลิปตัวเอง ชมตัวเอง
คำชมของคนรอบข้างอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าครอบครัว เราก็แบบรู้สึกดีขึ้นมากกว่าตอนที่โดนว่าเตี้ย
หยุดล้อเถอะ มันไม่สนุกจริงๆ แล้วถ้าเป็นคุณ คุณจะรู้สึกยังไงที่โดนว่าแบบนั้น
หยุดพูด หยุดว่าหยุดล้อคนอื่น เพราะคนที่โดนมันไม่สนุกด้วยอะค่ะ
หยุดเถอะค่ะ มันไม่สมควร มันเป็นเรื่องของคนคนนั้นค่ะ
เรื่องตลกที่เอาไว้พูดในวงสนทนากัน คนที่โดนมันไม่ตลกด้วยค่ะ
ขอร้องค่ะ หยุดเถอะ